Нет.
สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DemoJung นะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ก็อย่างที่เรารู้ว่าการตัดผมหรืออะไรต่างๆนั้นก็ยากลำบากมากนะครับ คราวนี้วันนี้เราจะมาดูอะไรกันนะครับ ว่าผมจะทำอะไรกับเส้นผมของผมนะครับ ในวันนี้มาดูอะไรครับ ในระหว่างที่เรากำลังตัดผมไปนะครับ ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับร้านตัดผมในอเมริกานะครับ ร้านตัดผมในอเมริกาเนี่ยผมเห็นมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ๆนะครับ ที่ผมเห็นนะครับ ก็คือ 1 ร้านแบบ local นะครับ 2 ก็คือร้านแบบที่เป็น shop ตัดผมแบบมาตรฐานนะครับ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็จะมีอยู่ทั่วไปนะครับ ร้านที่เป็นแบบ shop เนี่ยก็จะอาจจะอยู่ตามแบบพวกศูนย์ community mall อะไรต่างๆนะครับ ส่วนร้านที่เป็นแบบ local เนี่ยเราก็ต้องหาอีกทีครับ ส่วนใหญ่จะอาศัยเปิดเป็น shop เล็กๆนะครับ ในย่านชุมชนครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้าง ร้านแบบ local เนี่ยที่ผมเห็นก็คือจะมีราคาสตาร์ทนะครับ เริ่มต้นก็คืออยู่ที่ 10 ดอลลาร์นะครับ จนถึงประมาณ 15-16 ดอลลาร์นะครับ ต่อการตัดหนึ่งครั้ง อันนี้ไม่รวมทิปนะครับ ซึ่งปกติทิปก็จะแตกต่างกันไปเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่องทิปอีกทีหนึ่งนะครับสองก็คือร้านแบบมาตรฐานนะครับ ใหญ่ๆ ที่มีลักษณะคล้ายกับแฟรนไชส์นะครับ แล้วก็อยู่ตาม community mall ต่างๆนะครับ ซึ่งที่ผมเคยไปตัดแล้วก็เห็นราคามาคือการตัดหนึ่งครั้งเนี่ย เราจะต้องจ่ายประมาณ 25-28 US ดอลลาร์นะครับ ไม่รวมทิปนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการทิปบ้าง การทิปในอเมริกาที่ผมเห็นนะครับ แล้วก็ที่ผมสอบถามมาแล้วก็ที่ผมเข้าใจนะครับ ก็คือการทิปจะมีอยู่ 2 ประเภทใหญ่ก็คือ 1. การทิปที่อย่างเช่นเราไปซื้ออาหารกลับบ้านนะครับ ก็คือเขาไม่ได้service อะไรเรามากมาย อันเนี้ยก็คือเราจะทิปก็ได้หรือไม่ทิปก็ได้นะครับ ซึ่งการทิปมาตรฐานก็อยู่ที่ประมาณ 10-15%นะครับของราคาสินค้าหรือของราคาที่เราของหรือของค่าบริการนะครับสองก็คือการทิปแบบที่เขาต้องมีการ service เราอย่างเช่น เราไปนั่งกินข้าวในร้านอาหาร หรือเราเข้าไปตัดผมนะครับ ยิ่งเขา service เรามากเท่าไหร่ การทิปก็จะสูงขึ้นตามนะครับ อย่างเช่น ร้านอาหารเนี่ยเขา service เราใช่ไหมครับ แต่เขาอาจจะไม่ได้ service เรามากเท่าไหร่ เราก็จะทิปเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 15-25%ของค่าใช้จ่ายในการกินในมื้อนั้นๆนะครับ ส่วนเป็นการตัดผมเนี่ย คือเขาเป็นการ service เราแบบเต็มๆเลยตั้งแต่เริ่มเข้าไปในร้านเลยนะครับ จนตัดเสร็จนะครับ ซึ่งปกติการทิปก็จะอยู่ที่ ประมาณ 5-10 US ดอลลาร์นะครับ ต่อครั้งนะครับ ก็แล้วก็แต่ว่าเราจะทิปเขาเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่เราอีกทีหนึ่งครับ ครับ ต่อมาก็คือพูดถึงในเรื่องของการจองคิวการตัดผมนะครับ อันนี้ผมจะพูดถึงในช่วงปกตินะครับ ผมไม่มั่นใจว่าช่วงโควิดเปลี่ยนไปยังไงบ้าง เพราะว่าผมเองก็ไม่กล้าไปตัดที่ร้านเหมือนกัน เพราะว่ากลัวเรื่องการ ติดนะครับ ติดโรคระบาดนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีการจัดการยังไง หรือร้านเปิดหรือปิดหรือเปล่านี่ผมไม่ได้หาข้อมูลเลย ครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงการจองคิวในช่วงปกตินะครับ ก็คืออย่างร้าน local เนี่ย มันก็จะ ไม่มีการจองคิวนะครับ ก็คือ เราก็คือไปที่หน้าร้านเลยนะครับ แล้วก็ไปนั่งรอครับ ส่วนร้านที่เป็นแบบ แฟรนไชส์หรือร้านที่อยู่ตาม community mall อะไรต่างๆ ที่เป็นมาตรฐานนะครับ เราสามารถจองคิวได้นะครับ โดยการโทรเข้าไปจองล่วงหน้านะครับ หรือถ้าเราไม่โทรเข้าไปจองคิว ซึ่งจริงๆการจองคิวเราต้องระบุเวลานะครับ เช่นเราบอกว่าเราจะเข้าไปบ่ายสามอะไรเงี้ยครับ หรือบ่ายสองหรือ4 โมงเย็นหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราจะต้องระบุเวลานะครับของการที่เราจะเข้าไปใช้บริการนะครับ ส่วนถ้าเราไม่จองคิวและก็ไม่ระบุเวลานะครับ เราจะต้องเข้าไปที่หน้าร้านนะครับ และเราจะต้องเข้าไป regis คิวที่เราจะตัดนะครับ ซึ่งการ regis เนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนกับคุณไปต่อคิวนั่นแหละ แต่ว่ามันจะมีระยะเวลาบอกนะครับว่า หลังจากคุณเข้าคิวแล้วเนี่ย มันจะมีประมาณว่า มันจะประมาณเวลาให้เราครับ บอกว่าอีกประมาณ 40 นาทีหรือ 45 นาทีจะถึงคิวของคุณนะครับ ซึ่งในระหว่างเนี่ยเราสามารถออกไปทำ ธุระอย่างอื่นได้ หรือออกไปเดินช้อปปิ้งร้านข้างๆ หรืออะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็ประมาณเวลาครับ แล้วก็กลับมาที่ร้านคืนเพื่อ มาทำการตัดผมนะครับ ซึ่งก็สะดวกดีมากๆทำให้เราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งรอแบบ นั่งรอทิ้งเสียเวลาทิ้งนะครับ ก็ดีมากๆครับ แต่ว่าจากที่ผมอยู่ที่นี่มานะครับ ปัญหาเรื่องการตัดผมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราเป็นคนเอเชียนะครับ เราจะชินกับการตัดผมทรงแบบ เอเชียหรืออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งร้านที่นี่ เขาจะไม่ชินเรื่อง ทรงผมเอเชียเลยนะครับ ซึ่งมันก็ สั่งอย่างหนึ่งก็ได้อย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็น ปัญหาสำหรับผมเหมือนกัน ก็แต่ก็อย่าไปซีเรียสครับ ก็ไปปล่อยมันไปครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เกี่ยวกับเรื่องการตัดผมการใช้บริการร้านตัดผม แล้วก็การเข้าคิว หรือการชำระเงินหรือเรื่องราคานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ
One hour later.
ตอนนี้เราก็ตัดผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาลองกันดูนะครับว่าหลังจากตัดแล้วเป็นยังไงบ้างครับ โดยรวมผมว่าโอเคเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่วิทย์ด้วยนะครับ ที่มาร่วมแจมคลิปให้กับผมในครั้งนี้นะครับ และก็ร่วมตัดผมให้ผมด้วยครับ ก็ใช้เวลาไม่มากก็น้อยนะครับ ในการตัดผมในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆผ่านทาง Channel DemoJung นะครับ ขอบคุณครับ